สวัสดีครับร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ เปิด6โมงเช้านะครับ ปิด2ทุ่ม3ทุ่มนะครับ เปิดทุกวันเลยไม่มีวันปิดนะครับ ก็ใครว่างแวะมาได้เลยนะครับ เป็นหมู่บ้าน JSP นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมซื้อตึกพาณิชย์เลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ตามมานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ 2-3 นาทีแรกก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูใน YouTube นะครับ อยากสั่งสินค้านะ แล้วก็ โปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ดูที่ ผมมีอยู่ 3 ที่นะ ก็จะมี Shopee Lazada นะครับ Lazada น้อยนะครับ แล้วก็ Line Shopping นะครับ ก็ Shopee กับ Lazada เนี่ยผมไม่พูดนะ เพราะลูกค้าส่วนมากลูกค้ารู้จักกันอยู่แล้วนะ เพราะว่า มันโฆษณาทีวีบ่อยนะครับ Line นะครับ อันนี้เป็นอัลบั้มนะ ก็เป็นที่ Line เลยนะครับ Line ลูกค้านะ ค้นหานะครับ ก็เพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนนะ เป็นรูปแว่นนะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ @KRON นะครับ ก็นี้เลย แอดข้างหน้านะ KRON นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ มันจะมาแบบนี้ ลูกค้าก็เพิ่มเพื่อนได้เลย มันก็คือ Line เพิ่มเพื่อนนั่นแหละนะครับ แต่มันเป็นร้านค้าเนี่ยมันจะเป็นอัลบั้มนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บกดแชทนะครับ ตรงนี้เป็น Shopee ใครอยากซื้อใน Shopee ก็ ผ่อนกับ Shopee ก็คือกดซื้อที่นี้ได้เลย YouTube แผนที่ร้านกดปุ๊บจะนำทางมาให้เป็นแผนที่ใน Google นะครับIG Facebook นะครับ อันนี้เป็นอัลบั้มใน Line นะครับ กดได้เลยนะครับ กดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมบอกวิธีดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติจะมีลดราคานะครับ เดือนนี้ไม่มีนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครกดมาแล้วจะมีโค้ดลดราคาบอกก็คือลดได้เลยนะครับ LINE ลดให้ลูกค้านะครับ ลด1ต่อนะ ผมลดอีก1ต่อนะครับ เป็นลด2ต่อนะครับต่อมานะครับ อันนี้คืออัลบั้มแยกนะครับแวร์มี3อัลบั้มนะครับ แล้วก็ดาว แล้วก็กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้างนะครับ70นะ แจ็คนะครับ ก็คือกดไปปุ๊บเป็นจะมีแต่แจ็คนะครับ เลื่อนมานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าทั้งหมดนะ กดได้เลย ปั๊บนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกับแบบเมื่อกี้นะครับ หมดเลยนะครับ เยอะเลย อันนี้เป็นญี่ปุ่นนะครับ ก็ญี่ปุ่น 30 วันนะครับ หมวกนะครับ เป้นะครับ ประมาณนี้นะ ผมสมมุติว่าผมเอา 70 ก่อน70 70อยู่ไหนวะ นี่นะครับ อัลบั้ม70ปุ๊บนะครับ ก็จะมีแต่70อย่างเดียวนะครับ อย่างพวกเนี้ย บางตัวผมลดอย่างเงี้ยผมลดให้200นะครับ1ต่อนะ ถ้าลายออกให้อีก150 101ก็ได้2ต่อนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับสมมุติว่าผมเอากดตรงนี้นะครับ70นะ เลื่อนดู มีรูปนะครับ มีรูปเพิ่มให้นะครับ ดูรูปไม่พอนะครับ ไม่ต้องขอแอดมินนะ เลื่อนครับ YouTube ครับ กดเลยครับ สวัสดีครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เลื่อนอย่างนี้นะครับ ลูกค้าเลื่อนมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีไซส์นะครับ ลูกค้ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดซื้อกดสีดำนะ กดซื้อเลย มันจะมีไซส์บอกเลยว่ามีเบอร์อะไรบ้าง ถ้าหมดคือหมดนะครับ แล้วกดเบอร์ปุ๊บ กดเบอร์กดสั่งซื้อนะครับ แล้วก็โอนเงินในระบบได้เลย ได้ลด200นะครับ เห็นไหม มันง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้ <coughs> ก็ ตัวนี้เป็นจริงๆมันเป็นจริงๆจะพูดว่าเป็นคลาสสิกนั่นแหละนะครับ เพราะมันผลิตตลอดแต่นานๆผลิตทีนึงนะครับ ผมเพิ่งมาทำ YouTube ตอนที่เป็น Converse ได้เยอะนะ Vans จะน้อยก็เลยเริ่มทยอยทำให้นะครับ ช่วงนี้ก็จัดร้านใหม่ก็ไม่ค่อยว่างเหมือนกันนะครับ มีอีกหลายตัวนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำ YouTube แต่ของหมดไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแกมนะครับ โทษที สินค้าที่จะได้นะครับ คือลูกค้าครับ ของแท้นะครับ คือลูกค้าได้กล่องได้ครบทุกอย่างเลยนะครับ คือบางคนถามได้อะไรบ้างนะครับ ได้กล่องไหม คือมือหนึ่งต้องได้กล่องอยู่แล้วนะครับ ของปลอมยังมีกล่องเลยนะครับ ก็กล่องนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ที่จะได้นะ แล้วก็กระดาษห่อนะครับ กระดาษห่อรองเท้านะ แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็กล่องไปรษณีย์แล้วก็ถุงร้านนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น รุ่นนะครับ อันนี้คือชื่อนะครับ รหัสสินค้านะครับ อันนี้คือเป็นตารางไซส์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เหมือนกับ Converse เลยนะ ดูตัวแรกกับดูตัวสุดท้ายนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าดูตัวสุดท้ายสำคัญสุดนะครับ เพราะเป็นความยาวเท้านะครับ ความยาวของเท้าลูกค้านั่นเองนะครับ มันจะทำให้ ร้านค้าแอดมินไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็แล้วแต่ จะเข้าใจว่าลูกค้าต้องใส่เบอร์อะไรนะครับ อย่างสมมติอย่างเงี้ย ลูกค้าบอกแอดมิน ใส่ เท้ายาว27 เซนลูกค้าก็แอดมินก็จะรู้แล้วว่า27 เซนคือต้องใส่เบอร์อะไรนะครับ อย่างเงี้ย อย่าง9อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าลูกค้าไปสั่ง Converse มัน9มันคือ 42.5 ไม่ตรงกันนะครับ มันคือ 27 เซนแต่ Converse บางรุ่น 9 คือ 27.5 เซนนะครับ มันจะ ไซส์มันจะงงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สั่งเป็นความยาวเท้าสำคัญสุด ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็น Nike Adidas อะไรพวกนี้คือได้หมดทุกยี่ห้อ ลูกค้าบอกไปเลยว่าเท้ายาวกี่เซนจบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่แวนดีแวนมีตารางไซส์เดียว Converse มีประมาณ4ตารางไซส์นะครับ มันเลยทำให้ปวดหัวนิดนึง ตัวนี้เป็น Old Skool Gum นะครับ เมื่อก่อนอะนานๆผลิตทีนึงขายดีเดี๋ยวนี้ผลิตบ่อยแล้ว <laughs> มันก็เลยเริ่มช้าๆนะครับก็ตัวเนี้ยสวยนะครับบอกเลยว่าสวยคลาสสิกนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่มีเส้น ปกติโอสคูใช่ไหมธรรมดาจะเป็นเส้นตัวนี้ใช่ไหมเป็นเส้นขาวใช่ไหม เส้นขาวตัวนี้มันจะไม่มีเส้นเลยก็คือดำกับขาว ดำขาวนะครับ ก็พื้นแก้มนะครับพื้นสีน้ำตาลนะครับเป็นตัวนี้เป็นพื้นสีน้ำตาลนะครับ พื้นสีน้ำตาล ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ เหมือนกันนะครับโอสคูนะครับโอสคูนะ ตรงหัวนะครับลูกค้าสังเกตนะตรงหัวนะล่างมาตรงตาไก่นะครับแล้วก็ที่ส้นนี่คือหนังกลับเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็คือหนังกลับตรงกลางนี่คือผ้านะครับ ตรงเส้นนี่คือหนังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หนังกลับปกตินะครับทุกรุ่นที่เป็นโอทคูตรงนี้จะเป็นหนังกลับยกเว้นขาวล้วนดำล้วนนะครับ สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับนวมนะครับนวมจะเป็นหนังนะครับเป็นสีดำนะครับตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ นวมนิ่มๆนะครับโอทคูทุกรุ่นมีนวมนะครับ มันจะมีแค่ไม่กี่รุ่นที่ไม่มีนวมนะ ส้นเป็นป้ายแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ดำแดงขาวดำนะเป็นป้ายแบบนี้เลยเป็นป้ายแกมนะครับเป็นพื้น สีน้ำตาลโลโก้สีดำนะครับ โลโก้สกรีนไม่มีตัวนูนนะครับ ถ้าโลโก้เป็นตัวนูนจะเป็นตัวโป ตัวโปกับคอมฟรีนะผมจำไม่ได้ละ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้พื้นออสตาร์ปกเอ้ยโทษทีขายแต่ Converse พื้นแวนคลาสสิกธรรมดานะครับคือพื้นธรรมดา ไม่มีลวดลายอะไรนะครับ ของแท้ของปลอมดูยังไงนะครับของแท้มีหน้าร้านของปลอมไม่มีหน้าร้านนะครับง่ายๆเลยนะครับ ดูที่ราคาก็รู้นะครับอย่างพวกนี้ของปลอมมาขายก็อยู่650 350อะไรประมาณนี้นะครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นพื้นคลาสสิกธรรมดานะครับประเทศเหมือนกันนะครับลูกค้าประเทศเนี่ยคือลูกค้า มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ หนึ่งรุ่น ประเทศไหนผลิตมันก็คือหนึ่งรุ่น นะครับแยกรุ่นไม่ได้แยกประเทศหนึ่งประเทศผลิตหลายรุ่น นะครับไม่งงนะหนึ่งประเทศผลิตหลายรุ่นหนึ่งรุ่นผลิตหลายประเทศ เหมือนกันไหมคือมันคือรุ่นเดียวกันมันก็ต้องเหมือนกันนะครับ ก็อย่างเงี้ยในเรื่องประเทศเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยป้ายมันเล็กนิดเดียวแวนเนี่ยป้ายมันเล็กมากนิ้วก้อยผมเนี่ยแค่เนี้ย นะครับ คือของปลอมอะเวลามันลูกค้าอยากได้ประเทศอะไรมันก็แงะแกะเข้าไปแล้วก็แปะเข้าไปใหม่นะครับประมาณนี้นะครับคืออย่าไปสนใจเลยนะครับเรื่องประเทศอะ เดี๋ยวนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปมันพัฒนาแล้วนะครับแต่ละประเทศก็พัฒนานะครับ ว่าต้องให้ได้มาตรฐานเท่ากันทั้งโลกสำหรับ 1 รุ่นนะครับ 1 รุ่น แยกรุ่นไม่ได้แยกประเทศนะครับอ่ะ มันก็เหมือน Converse อะลูกค้าเหมือน Converse อะ คือร้านค้าเนี่ยไม่รู้หรอกว่าแต่ละรอบจะเอาประเทศอะไรมาเพราะว่าเป็นบริษัทแม่เป็นคนนำเข้ามาร้านค้าไม่ได้นำเข้ามาเองนะครับ บริษัทแม่คือ Vans Thailand นะครับ เหมือน Converse อะ Converse ก็ Converse Thailand นะครับเป็นคนนำเข้ามา อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้า สวยเลยนะครับสวยนะครับ มันก็ยังคลาสสิกอยู่ <laughs> มันก็ยังคลาสสิกมันยังขายได้อยู่นะครับขายดีเลยนะครับ อ่ะก็ ราคานะครับราคาก็ปกตินะครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ 2,800 นะครับ 2,800 บาทนะครับ สวยนะครับสวยเลยคือมันเข้ากับพวกยีนได้พวกกางเกงอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้าเบอร์นะครับเบอร์35นะครับถึง46นะครับเบอร์4ถึงเบอร์12นะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับก็ร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ ร้านผมไม่ขายของปลอมนะครับ ไม่ขายของปลอมนะครับเพราะมีหน้าร้านนะครับอ่ะ ร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ